นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมี 5 เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับเดมอสมาฝากกันด้วยนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ชื่อเดมอสมันมีที่มาจากชื่อของเทพเจ้ากรีกก็คือเดมอสลูกชายของเทพแอริสครับ ซึ่งแปลในภาษากรีกได้ความว่าความน่าสะพรึงกลัวครับ ก็เข้ากันได้ดีกับตัวตนของเดมอสนะครับ ข้อที่ 2 นี้หลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือเดมอสนอกจากจะเป็นวายร้ายคนแรกที่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ให้เราเล่นแล้ว เขายังเป็นตัวละครตัวแรกจากเกม Rainbow Six ภาคก่อนที่ได้มาโผล่ใน Siege ด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ครับเดมอสดูจะเป็นคนที่หลงไหลในหน้ากากมากนะครับ นอกจากหน้ากากที่เขาใช้สวมจนกลายเป็นลายเซ็นแล้วเนี่ย ถ้าเราไปดูในแผนที่รังบัญชาการของเดมอสนะครับ เราจะเห็นว่าเขามีสะสมหน้ากากตั้งโชว์เอาไว้บนกำแพงด้วย ข้อที่ 4 ครับ ในประวัติของเดมอสที่โผล่มาใน Siege มีการเอ่ยถึงปฏิบัติการ Red Storm ครับ ซึ่งแฟน hardcore ของ Rainbow Six นะครับก็จะเข้าใจได้ทันทีเลยนะครับว่า นี่คือการอ้างอิงถึง Red Storm Entertainment ทีมพัฒนาแรกเริ่มของเกม Rainbow Six นั่นเองครับ ข้อที่ 5 ครับ ข้อนี้ต้องขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์ในคลิป Cinematic ปีที่ 9 ของเราด้วยนะครับ มีคนชี้ให้เห็นว่าทั้งด็อก มิราและก็มงตานนะครับ โดนกระสุนสั่งตาย.44 แวนเดต้าเข้าไปแล้วทำไมยังรอดกันอยู่ ตรงจุดนี้นะครับน่าจะมาจากการที่ทีมฝ่ายพัฒนาและก็วิจัยของทีมสายรุ้งนะครับ ได้เก็บตัวอย่างกระสุนที่เดมอสใช้ฆ่าแฮร์รี่ครับ แล้วก็จากเหตุการณ์ที่คนของเดมอสไปบุกหอคอยตอนที่แรมซ้อมโรยตัวทำให้พวกเขานะครับสามารถสร้างอุปกรณ์ที่ป้องกันความเสียหายได้ทันครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าฝ่าย R&D ของทีมสายรุ้งเขาเนี่ยงานดีงานไวจริงๆครับ